สวัสดีครับ ผมเกียรติกร DIY วันนี้ผมจะมารีวิวขาตั้งทีวีของบริษัท Sure Vision Model TVS 4 นะครับ ขนาดความสูง 140 เซนติเมตร กว้าง 36 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ยาว 58 เซนติเมตร เดี๋ยวมีขั้นตอนและวิธีการติดตั้งยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ หลังจากแกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ ทางบริษัท Sure Vision แพ็คของมาอย่างดีมากเลยนะครับ ใส่ bubble กันรอยแล้วก็กันกระแทกอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนี้นะ เป็นโมเดล TVS 4 สามารถปรับก้มได้ 20 องศา รับน้ำหนักได้ 75 กิโลกรัมนะครับ รองรับทีวีขนาด 32-55 นิ้วเลยนะครับ หลังจากเปิดกล่องนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือการประกอบสินค้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องเตรียมในการประกอบครั้งนี้ ก็จะมีบอกหมดนะครับ ในชุดนี้นะครับจะมีจำนวน 3 แผ่น หน้าแรกจะเป็นคู่มือการประกอบสินค้าอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ที่แถมมาให้ หน้าที่ 2 จะเป็นขั้นตอนการประกอบสินค้านะครับ แล้วก็หน้าที่ 3 จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งทีวี เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อม ๆ กันในแต่ละขั้นตอนเลยนะครับ ล้อเลื่อนสามารถล็อกได้ด้วยนะครับตัวนี้ ใน2ห่อตัวนี้จะเป็นชุดน็อตต่างๆนะครับ โดยถุงทางขวาตรงนี้จะเป็นถุงที่เอาไว้ยึดติดตั้งทีวีนะครับ ส่วนถุงทางซ้ายนี้จะไว้ติดพวกเสาขารับชั้นฐานต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นขาสำหรับติดตั้งแขวนทีวี ซ้ายนี้นะครับจะเป็นตะแกรงสำหรับชั้นแขวนทีวีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบกันไปในแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ที่ทางร้านแนะนำนะครับ ก็จะมีประแจเบอร์ 17 13 14 แล้วก็ไขควงแฉกธรรมดานะครับ หลังจากที่ผมได้แกะอุปกรณ์ต่างๆ ที่แพ็คมาเป็นอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูวัสดุโดยรวมของเขานะครับ ตัวชิ้นเหล็กตัวนี้มีความหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ดูก้องแก๊งแบบบางๆตามร้านข้างนอกทั่วไปนะครับ วัสดุใช้เป็นเหล็กหนาแล้วก็มีความหนาไม่บางนะครับ แล้วยิ่งชั้นตัวฐานตัวนี้นะครับ จะมีน้ำหนักมากนะครับ ดูใช้เหล็กมีคุณภาพมากๆเลยนะครับ สีที่พ่นกับชิ้นงานมานะครับ ถือว่าเก็บงานได้ละเอียด เรามาเริ่มประกอบขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกเราจะใช้น็อตตัวสั้นนะครับจำนวน2ตัว ยึดเข้ากับฐานแผ่นใหญ่ตัวนี้นะครับโดยจะใช้ประแจเบอร์17นะครับเวลาเลือกเสาการติดตั้งนะครับเพื่อนๆควรดูนะครับว่า ประกอบด้านไหนเข้ากับด้านไหนนะครับตัวนี้จะเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเป็นรูช่องสำหรับเสียบยึดนะครับ ที่2ประกอบชุดล้อเข้ากับฐานเหล็กจะมีรูน็อตทั้ง4มุมนะครับ นำเจ้าตัวล้อเหล็กหมุนชุดล้อเข้าไปเลย ทำการใช้มือหมุนเข้าไปพอหลวมๆก่อนนะครับมันจะ หมุนแน่นไม่ได้เราก็ค่อยใช้ตัวประแจนะครับขันเข้าแน่นๆอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนที่3และขั้นตอนที่4นะครับจะใช้ตัวน็อตยาวแบบนี้นะครับเขาจะมีแถมมาให้6ชุดนะครับชุด4ตัวนี้นะครับจะใช้กับตะแกรงแขวนจอทีวีนะครับส่วนตัว2ชุดนี้จะใช้กับตัวฐานชั้นวางชั้นที่2นะครับหลังจากที่เราประกอบขึ้นโครงแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะทำการ ติดตะแกรงเหล็กแขวนจอนะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆตัวตะแกรงเหล็กแขวนจอตัวนี้มันจะมี ขนาดต่างๆนะครับที่จะติด หากเพื่อนๆท่านใดต้องการให้มันต่ำลงมานะครับ ที่ระดับนี้มันก็จะมีระดับต่างๆตั้งแต่ต่ำถึงสูงสุดเลยนะครับเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณชั้นบนสุดนะครับจะเป็นขนาดที่พอดีนะครับสำหรับตะแกรงเลยข้างบนแล้วก็ข้างล่างแบบนี้ เราจะร้อยน็อตตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับทั้ง4ช่อง แล้วนำแหวนกับน็อตตัวเมียที่เหลือนะครับมาใส่เข้าด้านหลัง ทำการขันให้แน่นนะครับ จากที่เราร้อยน็อตเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปมาทำการขันนะครับโดยใช้ประแจเบอร์13แล้วก็เบอร์14นะครับประแจเบอร์14เราจะทำการล็อกที่ตัวน็อตข้างหลังส่วนประแจเบอร์13นะครับจะทำการขันตัวข้างหน้าทำการขันให้แน่นเลยนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับนำแผ่นชั้นที่2นะครับ ร้อยน็อตตัวนี้นะครับเข้าไปกับเสาจะมีตัวรูกลมนะครับแผ่นข้างหลังตรงนี้เราก็เลือกระดับความสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ผมจะใช้ มาที่ระดับที่2นะครับให้มันกลางๆพอดี ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนำขา แขวนทีวีนะครับมาวางเข้ากับข้างหลังตัวนี้ผมจะใช้รูที่5นะครับแล้วก็ตัวน็อต ในถุงนี้เขามีแถมมาให้หลายชุดเลยนะครับสามารถใช้ได้กับทีวีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก่อนที่จะใส่เราก็นำตัวบูทสีดำตัวนี้นะครับลองไปที่ด้านใต้ก่อนนะครับแล้วก็นำแหวนกับน็อตหมุนยึดเข้าไป ส่วนตัวที่มีเขี้ยวตรงนี้นะครับจะเป็น ข้างบนนะครับด้านหัวมัน ส่วนที่มีน็อตตรงนี้จะเป็นข้างล่างนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรายกแขวนขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นขั้นตอนการขันเจ้าตัวน็อตตัวนี้นะครับให้มันล็อกกับตะแกรงเหล็กสำหรับแขวนทีวีจะมีทั้งสองด้านเลยนะครับ ขันให้แน่น หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำการเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ลอง ขยับดูนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วมันแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ